สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับ Idealgroups Channel ของเรานะคะ วันนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ เราอยู่กับพี่นีคนสวยเหมือนเดิม วันนี้เรามีข้อน่าสนใจมากที่พี่นีแนะนำมาก่อนเข้ารายการนะคะ ก็คือว่าสมมุติว่าเราเปิด
เราส่งของออกไป
เอ้ยเราส่งของไปให้เขา
ใช่
แล้วปรากฏว่าเขาเบี้ยวเขาไม่จ่ายตังค์เรา
ใช่ แล้วยิ่ง
ธนาคารในไทยเราก็ตามเงินไม่ได้
เศรษฐกิจอย่างเงี้ย
ทำทำจะได้ดีคะ
ใช่
ค่ะเชิญพี่นีว่าเลย
เศรษฐกิจแบบเนี้ยนะ
อืม
ไม่ใครก็ใครก็ต้องเคยเจอ
อืม
แล้วบางครั้งลูกค้าที่เป็น
เขาเรียกง่ายๆชักดาบ
แมน
โอเค
แม้กระทั่งลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าแก่งำเหงือกหรือยังไงแค่ไหนเงี้ย
อืม อืม แก่มาก
เออคือถึงจะไว้ใจแค่ไหนอะค่ะเศรษฐกิจตอนนี้มันมันมันไม่เหมือนเดิม
จริงค่ะ มันไว้ใจใครไม่ได้ทั้งสิ้นนะ
เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีประกันภัยตัวหนึ่งค่ะ ความจริงมีมานานแล้ว
อ่า
แต่ตอนนี้บูมมาก ชื่อ Trade Credit Insurance ก็คือ เขาเรียกว่าประกันภัยสินเชื่อทางการค้า
Trade Credit Insurance อืม
มันมาเสริมอยู่ในช่องตรงกลาง
น่าสนใจ
ระหว่างธนาคารและตัวคุณและลูกค้า ซึ่งประกันคนเนี้ย
อ่า
หรือบริษัทเนี่ยเขาจะไปเช็คข้อมูล ตรวจสอบประวัติคู่ค้าอะไรให้เราทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็ดูแม้กระทั่ง financial statement ย้อนหลังอะไร
อ่า
ให้เราหมด ถึงเราไม่ทำอย่างน้อยเราได้เช็คหมดแล้วล่ะ
จริงค่ะ
นะ แล้วข้อสองก็คือว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา
อืม
เราตามไม่เจอหรอกเขาอยู่ต่างประเทศ
อ่า
ใช่ไหมคะ บางครั้งเขาก็ปิดหนีไปไหนหายไปเลย
อืม
สิ่งแรกเลย ธนาคาร คุณคิดว่าธนาคารจะมีเวลาไปตามให้เราไหม
น่าจะไม่มีหรอก
ใช่ไหมแล้วก็ทีมงานของเขายังไงก็ไม่น่าที่จะ worldwide เพราะฉะนั้นประกันเนี่ยเขาจะไป co กับธนาคารค่ะ
อ๋อค่ะ
ในการที่ว่าจะไปตามเบี้ยของคุณ
อืม
กลับมาให้หรือตามเงินของคุณกลับมาให้เรา
อืม
จากแฟรนไชส์จากข้อมูล จากสาขาจากอะไรของเขาที่มี worldwide ตรงนั้นขึ้นมา
อืมพรีเมียม
เบี้ยประกันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของการปล่อยสินเชื่อของคุณ ขึ้นอยู่กับ turnover ไม่ได้ขึ้นอยู่กับยอดขายทั้งหมดนะ อย่างสมมุติยอดขายคุณ สี่พัน ล้าน
อืม
คุณปล่อย credit term พันล้านเขาคำนวณตรงพันล้านนะเขาไม่ได้คำนวณเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
อ๋อ โอเคค่ะใช่ใช่ใช่ ก็ตกใจเพราะเราเป็นหมื่นล้านเลยค่ะ
นะ ใช่อนนา
<laughs> อ้าย
นะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็คือส่วนมากบริษัทเล็กๆอาจจะไม่ได้มองตรงนั้นแต่ในในในธนาคารที่มีการดีลกับต่างประเทศเนี่ย
อ่าใช่ใช่ ค่ะ
เขาจะให้ลูกค้าทำตรงนี้ไว้เลย
อืมจริง
คืออย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการ protect ส่วนหนึ่ง
จริงค่ะ
แล้วก็ผลักภาระ
จริงๆควรเป็นหน้าที่ของธนาคารด้วยซ้ำเนาะ
แต่ธนาคารไม่ไหวแล้ว
เขาก็ไม่รับ
ธนาคารเหนื่อย ธนาคารไม่มีแรง ธนาคารไม่มี connection และธนาคารไม่มี
อ่า
in-depth information
อืม
ในการที่จะไปหาตรงนี้ เพราะฉะนั้นประกันตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นประกันเฉพาะพิเศษ
อืม
ที่มีข้อมูล worldwide เขาจะเป็นการซื้อข้อมูลรวมทั้งข้อมูลที่จากลูกค้าของเขาด้วย
เยี่ยม เยี่ยมอย่างนี้ถ้าเกิดงั้นถ้าเกิดเรามียอด่ที่เยอะๆเราก็หายห่วงนะคะเห็นด้วยเลย
ใช ใช่ ที่สำคัญก็คือถึงเวลาเขาจะจ่ายเราก่อน
เยี่ยมเลย
เราก็จะมีเงินน่ะไปทำ ธุรกิจต่อเนื่องไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
run business ก่อนอ่า
ใครสนใจ
ค่ะ
เนาะเราก็มองว่าเออมันมีโอกาส
อ่ะฮะ
ตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะแนะนำไว้มันเป็นประกันแปลกก็จริง
ได้เลยค่ะ
แต่ว่ามันช่วยได้เยอะ
สบายใจ มีแล้วสบายใจ
ใช่เหมาะกับธุรกิจที่มีการส่งออก
turnover สูงสูง
ใช่เพราะว่าพอดีวันนั้นเห็นพี่อ้อยพูดถึง แอล ซี พอดี
ใช่ค่ะใช่ใช่เพราะว่าพี่ก็สงสัยเอ๊ะจะเป็นไปได้ไหมคือ
ค่ะ
แอล ซี นี่เป็นวิชาวิธีที่แบบระวางใจที่สุดแล้วแต่ก็ยังมีการโกงกันได้
ใช่ ใช่
นะเพราะฉะนั้น
แล้วเราเหนื่อยแค่ไหนในการจะไปตามล่ะ
จริง ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะพี่นีขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้สั้นๆเลยค่ะแต่มีประโยชน์มากๆนะคะเผื่อท่านใดสนใจ
ค่ะวันนี้เรามา สั้นๆ <laughs> ค่ะ
ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปของเราได้เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่นีสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบา
บายชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะบาย
ย